ผลงานขมิ้นที่แม่ ฝังทิ้งไว้ น่าจะ เป็นปีแล้วค่ะ ได้มาโอ้โหแบบ2 เท่าวันนี้แล้วเนี่ยแบ่งไปอีกบ้านหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเก็บกันนะคะ อาจจะทำเป็นขมิ้นผงด้วยแล้วก็เก็บไว้ในฟรีซเนี่ย ฝังทิ้งไว้เลยค่ะ ได้ประโยชน์เยอะเอาไว้ทำ ผัดแกงทอดอะไรได้หมด ประโยชน์เยอะนะคะขมิ้น แล้วของเราแบบ มันออร์แกนิกแท้ๆค่ะ ในพื้นดินแผ่นดินของเราไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ในดินเนี่ยธรรมชาติมาก
มาอ่านเนี่ยมาอ่านมันไม่ว่า
ขูดขูดขูดใช่ไหมแม่
เอาแต่เอาวันไหนว่าอม
แม่เปลือกมันมีอะไรนะ ในเปลือกอะค่ะ
ถ้าเตียโรย
อ๋อ ในเปลือกมันจะมีสารสเตียรอยด์
แกปวด ถ้าใครเป็นกระเพาะควานกินบ่เลย
อ๋อ มันช่วยแก้ปวด ก็คือพวกเก็บเข้าแล้วก็ดีใช่ไหม
โอเคโอเค
แต่เราก็ไม่อยากได้เยอะไปนะ มันก็ไม่ดีใช่ไหม
เราตัดออก
เราก็มีบ้างเอาออกบ้าง
ติดมั้ง ให้มีสติรอยมั้ง
ที่เปลือกนะคะ จะมีสเตียรอยด์ มีมันก็ช่วยให้แก้ปวด
แก้ปวดแก้อักเสบ
ข้อเข่าแก้อักเสบ ดูสีสิคะ เหลืองมาก เหลืองทองเลยอ่ะ โอ้อวบอ้วนเลยแต่ละหัว โอ้อันนี้หัวเบ้อเร่อเลยนะคะ กำมือเลยอะ รากเยอะมาก ก็ต้องเชือดเลย อันนี้เราเอาเป็น แง่งๆมันล้าง เก็บไว้ ฟรีซไว้เลยนะคะ จะได้เก็บได้ใช้ได้เป็นปีเวลาเราทำ เครื่องแกงพริกแกงแกงส้มหรือ แกงอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาเป็นหัวแง่งๆนี้นะคะ ใส่ไว้ห้องฟรีซเลยชั้นแข็งเลยค่ะ ได้เยอะแยะ ไม่ต้องซื้อขมิ้นอีกนานเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นี่ ปอกแล้ว กว่าจะเสร็จกระบวนการปอกนี่ใช้เวลาไป โอ้โห1 ชั่วโมงเต็มค่ะ แล้วก็นี่รากมันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเททิ้งที่เดิม ที่แม่ปลูกไว้ เผื่อว่ามันจะงอกอีก เรามาลองชั่งน้ำหนักขมิ้นก่อนที่จะทำเป็นผงกันนะคะ 150 กรัมนะคะ ที่น้องหนิงจะเอามาทำเป็นขมิ้นผงนะคะ โอ้ แสดงว่ารอบนี้เก็บได้กิโลกว่านะ เพราะว่า ให้บ้านแม่สามีไปอีกเท่าตัวเนี้ยค่ะ โอ้รอบนี้เก็บได้ประมาณ เกือบ2 กิโลได้นะคะ รวมๆแล้วเนาะ ใช้ได้เลยอะ หลายๆน้ำเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไป หั่นบางๆค่ะ เพื่อจะเอาไปตากแดด ขมิ้นที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ มาสไลด์ค่ะ ให้เป็นชิ้นเท่าๆกันหนิงใช้เครื่องนี้สไลด์นะ ถ้าไม่มีก็ ใช้ที่ปอกผลไม้ก็ได้ค่ะ หรือว่า ใช้มือใช้มีดหั่นก็ได้ค่ะ มันไม่ค่อยมีแดดนะคะน้องหนิงจะใช้การอบช่วยไปก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยไปตากแดดเพิ่ม ใช้หม้ออบลมร้อนนี่แหละค่ะ มันก็จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วมันจะเก็บได้นานนะ มันจะได้ไล่ความชื้นออกเพราะมันจะแฉะๆอยู่ใช่ไหมคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่อนสุดอะประมาณ60ถึงของหนิงต่ำสุด80ค่ะ จริงๆควรจะใช้ไฟแค่60นะแต่ไม่เป็นไรเอา80เอาแค่ให้มันหมาดๆก่อนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตากแดด เครื่องจะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องมันทำให้แห้ง มีได้หลายชั้นค่ะใส่ได้หลายชั้น ซื้อไว้นานแล้วค่ะ เครื่องนี้ไว้ทำผลไม้อบแห้งไว้แล้วนะคะ6ชั้น ปิดฝา เดี๋ยววันนี้เราใส่ คอนโดตากปลาตัวนี้นะคะ เพื่อจะตากแดดต่ออีกสักแดดหรือสองแดดค่ะ ให้มัน แห้งๆกรอบๆสนิทนะคะ ได้นิดเดียวเห็นไหมมันหดหมดแล้ว คอนโดนี้ตากได้หลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักหลังจากที่เราตากแล้วนะคะ ตากแห้งแบบนี้แล้วนะคะ ว้าว วาย ตายแล้วเหลือน้อยมากเลย 197 กรัมเองค่ะ จาก 750 หายไปเยอะมาก เนี่ย เพราะฉะนั้นนะ ไปซื้อพวกของแห้ง ของป่น ของชาวบ้านเนี่ย ไม่ต้องไปต่อราคาเขาเลยนะคะ สงสารเขา กว่าจะได้มา เดี๋ยวเรานำตรงนี้นะคะ ที่มันแห้งแล้วเนี่ย กรอบๆแบบนี้เลยนะ เอาไปปั่นค่ะ ใส่โถปั่นนะคะ นี่ค่ะ โถหนิงก็จะ ละเอียดได้ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคนะ มันคงไม่เท่ากับในร้านที่เขาขายเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะละเอียดกว่านี้ก็กรองอีกนะคะ เดี๋ยวลอง กรองด้วย ตะแกรงตาถี่ๆ แต่หนิงไม่กรองก็ได้ค่ะ คงไม่กรองแล้วแหละ เดี๋ยวตักใส่กระปุกอันนี้จะกรองให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันจะได้กากนิดหน่อยหรือเปล่า ถ้าละเอียดขึ้นก็กรอง ใช้ ตะแกรงตาถี่ๆ นี่ค่ะ เราก็เก็บใส่ขวดแก้วหรือขวดพลาสติกไว้ค่ะ ไว้ใช้งานเนาะ เอาไว้ตัก คือถ้าเราทำมันแห้งดีอะไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นราหรืออะไรนะคะ แต่ยังไงก็ต้องระวังความชื้นเนาะ ต้องตากให้แห้ง เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเลยนะคะ วันนี้จะทำคั่วกลิ้ง โดยใช้ขมิ้นผงของเรา